สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของธาตุลม ราศีธาตุลมก็คือราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาเลย พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังกันเนาะ ธาตุลม ธาตุลมนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่ตรงนี้ The Lover เป็นไพ่ Main Energy น่ารักของคุณเลยนะคะ The Lover ขึ้นมาคือตัวเรามีเสน่ห์นะคะ ไพ่สลับกันเนาะ ถ้าคุณบอกว่า เอ๊ะ เราคุยกับคนนี้คนเดียวไม่ได้มีใครเข้ามา แสดงว่าเขามีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้นะ มีเสน่ห์ มีคนมาชอบ มีคนมารู้สึกดีเยอะแยะมากมาย หรือกรรมเทพจะแผงสอนนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆ แต่ไม่รู้ทำไมนะคะ คุณยังไม่พ้นคนเก่าเนาะ ชาวธาตุลมคนเก่าๆก็วนเวียนนะคะ คนใหม่ๆก็เข้ามาด้วย ทำให้ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แม่หมอว่านะคะ คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจตื้อ เอ่อ หรือคนเก่ามันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะนะคะ Temperance กับห้าไม้เท้านะเห็นไหมคะ คือบางคนอาจจะแตกต่างกันนิสัยนะคะ บางคนก็ต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ก็ความรู้สึกหรืออะไรก็ตามที่มันแตกต่างไม่ได้แปลว่าเราต้องแตกแยกนะ แต่ว่ามันต้องปรับต้องจูนนะคะ ถ้าอย่างนั้นเห็นไหม ความคิดของเขาพวกคุณจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ คุณเห็นไหม ความคิดตีกันไปคนละทาง มันต้องปรับ balance นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ชาวธาตุลม ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ มีคนแอบสืบแอบส่องคุณนะ คนนี้ช่างช่าง <laughs> โอ้ น่าทำตัวลับๆล่อๆนะคะ ส่องเรา ชอบส่อง ชอบมอง ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรานะคะ เจ็ดดาบ หรือบางท่านนะคะ ไปจับได้ว่าคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยแหละ เขาแอบคุยกับคนนู้น แอบคุยกับคนนี้เพิ่งไปรู้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาหกไม้เท้านะคะ คุณอาจจะคุยกับเขามานานแล้ว หรืออยากเดินหน้า บางคนก็ move on เป็นวงกลมนะคะ The World ความรักของบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างอายุกับเรา หรือแม้แต่เป็นคนที่ อ่า เป็นคนด้วย เป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ แต่ว่าเป็นเพราะหน้าที่การเงินการงานนะคะ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศนะคะ ก็ได้เนาะ The World นะคะ ตรงนี้ The Devil เป็นความรักที่อาจจะหึงหวงนะคะ ตรงนี้นะ มีคนที่จะรู้สึกว่าคลั่งรักคุณก็ได้ หึงหวงคุณนะคะ ตรงนี้เป็นการกอดรัดไว้นะคะ ตรงนี้นะ บางคนมีข่าวดีจากแดนไกลนะคะ The Sun ไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะ ช่วงนี้ธาตุลมดาวอาทิตย์เด่นนะ ไพ่ตัวนี้เกี่ยวกับความสุข ที่จริงคุณก็มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของคุณนะ นะ มีคนใหม่ๆ คนเก่าก็กลับมาเพื่อนๆตรงนี้นะ หรือบางท่านนะคนเก่าก็ยังวนเวียนหายไปก็กลับมา คุณพยายามที่จะปรับ พยายามที่จะ balance แล้ว แต่แน่นอนล่ะคุณก็อยากมีความสุขอยากเดินหน้า แต่ว่ามันก็ยัง move นะคะ ไพ่พวกนี้นะ แม่หมอเห็นกระจุกสามใบพวกนี้นะคะ รวมกันหมดเลย นะคะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าวนเวียนกับสิ่งเดิมๆทั้งที่ทำมาแล้วเนี่ยเราอยากจะปรับอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับความรู้สึกใหม่ๆอยากเดินหน้าสู่ความสุขของเราแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง นะคะบางคนเป็นคู่บุญคู่กรรมกันตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดมีเกณฑ์เข้ามาใหม่ได้พบรักคนที่นี้เป็นคนไกลเป็นคนเดินทางบ่อย เป็นคนที่มีหน้าที่การงานโตนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะธาตุลม หรือคุณเป็นก็ได้ช่วงนี้ธาตุลมอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไล่รถใหม่นะคะตรงนี้หรือไพ่ตรงนี้คือคุณอาจจะได้เจอคนที่ เขาเป็นคนที่เด่นเด่นทางโซเชียลก็ได้อะในวงสังคมที่ทำงานเขาเป็นคนโปรไฟล์ดีนะคะในกลุ่มที่ทำงานให้การยอมรับเขาเป็นดาวมหาลัยเป็น เป็นคนที่โปรไฟล์ดีแล้วกันนะคะเพื่อนบางคนได้เจอคนรอนะบางคนเจอคนต่างชาติหรือบางคนทำงานอยู่ไกลกันหรือคนอยู่ละที่แต่ว่ามีคนเก่ากลับมานะ กลับมาเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยนบางอย่างนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามันมีความไม่เข้าใจกัน ธาตุลมอาจจะคุยกับเมถุนลัคนาเมถุนนะคะธาตุ อ่านะคะธนูลัคนาธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกรราศีเมษลัคนาเมษสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ The World ก็ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือบางคนอยู่ไกลกัน ที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงบ้างหกไม้เท้านะคะ สามดาบ เก้าดาบคิดมากเครียดเรื่องอะไรนะคะจติกชาวตุลลัคนาตุล เจ็ดเหรียญ เจ็ดไม้เท้าบางคนเริ่มมีกำแพงกับความรู้สึกตัวเองหรือไม่ก็โดน นะคะคุยกันน้อยลงหรือบล็อกกันไปได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ เจ็ดดาบ ควีนดาบอืมถือดาบใส่กันห้าดาบตามมาเพื่อนๆบางคน เอ่อง้องแง้งกันนะคะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจมีทิฐิมีอีโก้ได้หมดนะคะตรงนี้นะ หนึ่งไม้เท้า นะคะ ไนท์ถือถ้วยหกดาบ หกดาบเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจบนะคะมันหมายถึงว่า อาจจะมูฟออกมานะเพราะว่ามันคุยกันไม่ค่อยเข้าใจบางคนไพ่กระจุกรวมตัวกันแบบนี้นะคะแม่หมอบอกเลยนะว่า สามดาบเนี่ยอาจจะเป็นรักสามเศร้าได้ด้วยหรือพูดจาทิ่มแทงเจ็บปวดและเสียใจสะเทือนใจได้ด้วยนะคะตรงนี้เห็นไหมกระจุกรวมตัวกันนะ มีคนหัวร้อนมีคนใจร้อนนะคะมีคนที่พูดตรงเกินไปมีคนมีทิฐิชอบเอาชนะง้องแง้งเอาแต่ใจ นะคะที่ผ่านมาเหนื่อยไหม คุณรู้สึกเหนื่อยเครียดมากหรือบางคน The Devil เนี่ยเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะตรงนี้นะบางบางคนนะคะหรือคุณไปเจอใครที่เขามีเสน่ห์เจ้าชู้พันธนาการ กับสิ่งอื่นนะไม่ได้มีเราคนเดียวแต่แน่นอนละคุณไม่อยู่ตรงนี้นะคุณมูฟและเจ็ดเหรียญเนี่ยคุณอาจจะเคยรอนะรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไป Justice เนี่ยมันเป็นความรักที่อยากได้ความรักที่เท่าเทียม หรือเราคิดทบทวนแล้วว่าโอ้ไม่อยากได้แบบเนี้ย เราต้องเดินหน้า Queen ถือดาบผู้นี้เป็นคนที่ถือดาบนะใจหนึ่งนะใจหนึ่งรักมือที่ถือผาผายมือออกไปแปลว่ายอมรับ อาจจะวนไปวนกลับแต่ใจลึกๆเราอยากตัดไปแต่มันตัดไม่ได้คุณเห็นไพ่ไหม move on เป็นวงกลมวนเวียนกับสิ่งเดิมๆพอจะไปเขาก็มาง้อมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหม นะคะพอคุณจะไปเขาก็มาง้อ <laughs> เออบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องขัดแย้งนะคะ ก็จะกลับมาคืนดีกันแต่คุณต้องปรับคุณต้อง balance นะคะเพื่อนๆต้องเข้าใจพูดกันด้วยเหตุผลให้มากๆนะคะแต่ถ้าใครไปเจอคนเจ้าชู้ คุณไม่เอาแล้วนะแม่หมอว่าคุณ move ละ มาดูความรักของธาตุดินกันบ้างจะเป็นยังไง The Chariot ใบแรกอันนี้กรกฎลัคนากรกฎนะ หนึ่งดาบนะคะ สามไม้เท้านะคะ เอ่อเสียงอาจจะมีเสียงปกๆนิดนึงนะไม่รู้ใครทำอะไรนะเพื่อนๆนะทำกับข้าวอยู่หรือเปล่านะหมอขออภัยแล้วกัน ทำคลิปไปแล้วอาสีไม้เท้าจัติก นะคะจัด อ่าห้าถ้วยอ่าตรงนี้นะ The Judgment ในถือถ้วยมันเป็นเรื่องราวของคุณหมดเลยนะ เจ็ดเหรียญมีคนที่รอนะบางคนคุยกันมานานสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะเจ็ดเหรียญเป็นดาวเสาร์นะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะมันเป็นบททดสอบของความรักบางคน The World บางคนความรักนะคะอยู่ไกลกันแต่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรพวกคุณจะกลับมาคืนดีกันนะ ตรงนี้นะคะไพ่ มันเหมือนคู่บุญคู่กรรมตัดไม่ขาดถ้าพวกคุณมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งงองแงง เขาก็ผิดรู้สึกผิดและเสียใจนะคะเนี่ยชั่งใจละ มีคนอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมคะตรงนี้นะ แม่หมอว่าถ้าความรักอยู่ไกลกันมีมีโอกาสเดินทางหรือความรักบางคนนะคะมีโอกาสได้เจอความรักที่อยู่ไกลเป็นคนต่างชาติหรือคนที่ทำงานอยู่ไกลๆนะคะมีโอกาสที่ผู้คุณจะได้สร้างอะไรด้วยกันสร้างอนาคตด้วยกัน ถ้าโสดพบความรักนะคะเพื่อนๆคนที่ใช่สำหรับเราคนที่มั่นคงคนที่สร้างอนาคตแต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหามีเกณฑ์นะคะที่เขารู้สึกผิดเหมือนกันอยากกลับมาคืนดีอยากกลับมาง้ออยากกลับมาเคลียร์ มาดูกันเขาคิดและรู้สึกไงกับธาตุดินบ้างความรักธาตุดินเนาะ เขาคิดและรู้สึกไงกับธาตุลม ใบแรกเลยค่ะห้าถ้วยนะ สิบเหรียญนะคะคนคนนี้เขาอยากมั่นคงกับคุณนะเป็นครอบเป็นครัว นะคะแถม offer เราด้วยนะคะคิดอยากจะ offer เรื่องเงินเรื่องอะไรด้วย นะคะตรงนี้ Queen ถือไม้เท้าอ่ะแปดเหรียญ Queen ถือไม้เท้าออกมาคู่กัน Queen ถือถ้วยสองถ้วยนะคะเพื่อนๆ Queen ดาบได้ด้วยอ่ะ หกเหรียญ สิบถ้วยแปดไม้เท้า King ถือเหรียญคนนี้มีอีโก้หน่อยๆ แต่เขาจะลดอีโก้เพื่อคุณ Star โอเค สี่ไม้เท้า มีคนส่องคุณนะ ไพ่ขึ้นมาส่อง มีแต่ส่อง ส่องอะไรนักหนานะคะ <laughs> โอเค มาดูกันนะคะ คนที่โสดหรือคุณกำลังจะเจอ เขาสองถ้วย แม่หมอว่าคุณก็คงรู้สึกดีกับเขาเช่นกัน เป็นความรักที่อาจจะ เริ่มจากการเป็นเพื่อน เพื่อนของเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะ หรือคุณออกสังคมนะคะ ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นงานครอบครัวเพื่อนอะไรต่างๆนะคะ แน่นอนล่ะเขาเจอคุณเขารู้สึกเติมเต็มอะถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกเหรียญคือคือเงินทองมั่นคง แต่ถ้ารวมกันก็คือสิบเหรียญสิบถ้วยพวกนี้คืออยากมั่นคง ไม่ได้คบเล่นๆนะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ นะเขาคิดว่าคุณก็คือคนที่ใช่อยากพูดอยากคุยไพ่ใต้สำรับยังเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่บางคนนะคะความรักแม่หมอว่าเนี่ยอาจจะเจอความรักที่เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะเขานึกถึงการเดินทาง นึกถึงคุณจะเดินทางไปหรือนึกถึงการเดินทางมานะคะเนี่ยเป็นไพ่แห่งความรักที่ offer ซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะคบกันเป็นแฟนแล้ว พูดเรื่องอนาคตด้วยกันนะคะเขาเติมเต็มคุณสิบถ้วย แล้วก็เติมเต็มด้วยเงินทองก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ นะคะเขารักคุณนะ ถ้าท่านใด มีปัญหาไพ่ตัวนี้คือเขาอยากง้อคุณอะหรือรอคุณมาง้อก็ได้ นะคะเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือมั่นคงที่สุดแต่บางสิ่งบางอย่างเรา เรากดดันคำพูดก็มีอึดอัดก็มีนะคะ ไม่ค่อยเข้าใจก็มีนะคะเขาอีโก้ก็มีอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้คุยให้เคลียร์กันนะคะ เนี่ยเขาก็รู้สึกผิดและเสียดายคุณลึกๆนะคะ ขอดูนิดนึงบางคนไม่มีเวลาให้กันอาจจะทำงานเยอะหาเงินมากขึ้นอะไรประมาณนั้นก็มี มาดูกัน ความรักของธาตุลมนะคะ ธาตุลมอยากได้อะไรที่มันมั่นคง นะคะอยากได้อะไรที่เป็น ความรักที่ นะคะก่อเกิดด้วยความมั่นคงพูดเรื่องอนาคตคุยกันแล้วระยะยาวไม่ใช่คบผิวเผินแล้วห่างหายจากไปอันนี้ไม่ใช่คุณไม่เอานะคะไม่อยากได้นะ Magician นะคะ The Sun โอ้ The Sun แถมมาด้วย ติดมือมา Knight ถือถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถทำงานเก่ง The Empress นะคะหนึ่งดาบเนาะ Knight ถือไม้เท้าสองไม้เท้า หนึ่งเหรียญ นะคะบางคนจะพบความรักที่เป็นคนที่มีตำหนิ นะคะพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือเขาผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว อ่านะคะตรงนี้นะ เออไพ่ใต้สำรับยังเป็นห้าไม้เท้าแม่หมอบอกกันนะ บางคนนะคะพวกคุณคำว่าธาตุน่ะมันเข้ากันแต่พฤติกรรมการกระทำอ่ะทำไมหมอพูดยังไงไหม มันก็เข้ากันด้วยธาตุถ้าไพ่จับคู่แบบนี้เขาเรียกว่าคู่กันเข้ากันด้วยธาตุนะคะแต่ถ้าตัวเลขก็เป็นคู่สมพล นะคะคู่หลายหลายแบบอะแต่ว่าพฤติกรรมการกระทำนะคะเราไม่ได้อยากจะเป็นเลย งองแงงทะเลาะขัดหมายถึงว่าขัดแย้ง มีปัญหาวุ่นวาย หรือบางคนมีฝั่งทั้งคุณเพื่อน สภาวะแวดล้อมคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง ไม่ไม่หมายถึงว่าบางท่านนะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกคุณทับซ้อนเข้าไปอีกหนึ่งน้องต้องหนักแน่นนะคะ นะคะ อย่าไปฟังใคร ฟังเสียงหัวใจพวกเราเคลียร์กันเองก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะมันยังมีปัญหาซ่อนอยู่ แต่พวกคุณจะได้คุยได้เคลียร์ แต่นี้มันหมายถึงระยะยาวก็ยังเป็นเป็นแบบเดิม นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็คือความรักมันต้องมีเหตุผล มันต้อง balance นะคะ เพื่อนๆ Temperance คือการปรับการจูนการ balance The World คือความเข้าใจ เพราะ Major สุดท้ายเราต้องเรียนรู้แล้วว่าเราไม่มีกันมันก็โหยหาคุณ Empress ตรงนี้นะคะ The Emperor มันก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเมื่อไม่มีกันและกันเขาก็โหยหาคุณแต่พอกลับเข้ามามันก็ดีดกันออกไปเพราะว่าความไม่เข้าใจงองแงงอย่างเงี้ย นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ไปไปกลับกลับกับคนเดิมบางคน แต่ถ้าคนโสดแม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบคนที่เข้าใจคนใหม่นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเป็นช่วงบททดสอบของบางสิ่งบางอย่างจักรวาลลองใจบททดสอบของหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แต่ความรักน่ะมันไม่ได้มีประเด็นหรอกค่ะ เนี่ยความรักคือความเข้าใจ ถ้าท่านใดที่มีปัญหาก็กลับมาคืนดี แต่ถ้าโสดพบรักคนที่ The Sun นะอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น มีหน้าตาทางสังคมที่มีชื่อเสียงหรือเป็นครอบครัวใหญ่ นะคะ ตรงนี้นะ จะเจอกันทางไหนล่ะแม่หมอบอกเลยว่า คุณนอนอยู่บ้านเฉยๆนะคะเหมือน The Star เนี่ยไปทำงานแล้วกลับมานะคะ อยู่ในถ้ำอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีใครเจอนะคะเพื่อนๆหมอพูดตามไพ่นะ ไม่อวยนะ The Star นี่เหมือนสาวน้อยอยู่ในสวน นะคะคำว่าออกสังคมไม่ได้แปลว่าเราต้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่ใช่ค่ะ คือถ้าไปงานเลี้ยงรุ่นไปทำบุญไปออกสังคมนะคะ ไปงานแต่งไปงานสมาคมนู่นนี่นั่นเราต้องไปบ้างนะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้า เราจะเจอแล้วจักรวาลจะดึงใครเข้ามาเราต้องเจออยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแม่หมอบอกเลย ถ้าท่านใดที่มีปัญหาไม่เข้าใจ ก็คุยกันดีๆนะคะ มันยังมีปัญหาซ่อนอยู่ บางคนนะคะ อาจจะเจอกันทางสายงานทางสายแอป ทางสายเพื่อนแนะนำให้ หรือบางคนความรักอยู่ไกลกัน แต่พวกคุณก็ มีความสุขดีนะนะคะ เพียงแต่ตรงนี้เราอาจจะมีระยะทางที่ห่างไกลกัน แต่ว่ามันก็จะมีอนาคตร่วมกันนะไพ่ของคุณออกมาดีอยู่นะธาตุลม มาขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า สุดท้ายไพ่จะแนะนำยังไงเห็นไหมคะการกลับมาคืนดียังขึ้นเลย สุดท้ายไพ่จะแนะนำยังไงบ้างธาตุลม อ่ะหกถ้วยขึ้นมาอีกละเห็นไหม ธาตุลมช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนเก่าคนเก่าคนคุยเก่านะคะไม่รู้เก่าสมัยไหนของคุณนะ อาจจะวนกลับมา ถ้าบางบางคนบอกเอ๊ะฉันก็มีความสุขดีฉันยังไม่มีปัญหากับแฟนเลยบางทีไพ่อาจจะเห็นอนาคตก็ได้นะว่า อาจจะอนาคตข้างหน้าอาจจะมีปัญหามีอะไรแสดงว่าพวกคุณอาจจะได้กลับมาคืนดีมาเคลียร์กันนะคะถ้ามีปัญหาหมายถึงอนาคตอาสิบถ้วยการเป็นครอบครัว โอ้โหไพ่ออกมามาค่อนข้างดีนะ Empress นะคะ สามเหรียญบางคนจะพบเจอความรักอยู่ใกล้ตัวถ้ามีปัญหากลับมาคืนดี โสดนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่จะได้เจอ Emperor กับ Empress เป็นไพ่คู่กันจักรวาลนะคะ The World เนี่ยจะดึงใครเข้ามา แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ดาวเสาร์หรือจักรวาลก็จะเหวี่ยงคนนี้ไม่ใช่ไปจากเรานะคะ ถ้าจะอธิบายมันจะยาวเนาะนะ เพราะว่าแต่ละใบมันมีความหมายที่ละเอียดลึกซึ้งมาก นะคะ คนนี้จะเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าสิบเหรียญ เงินทองไม่ว่าจะทางด้านหัวใจเป็นความอบอุ่น คนเก่ากลับมาทีนี้นะคะ พวกคุณก็ตัดกันไม่ขาดเพียงแต่ต้องเข้าใจกัน เอื้ออาทรและเมตตาต่อกันนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่เป็นครอบเป็นครัวเป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นเพราะความห่างไกลและอาจจะมีโอกาสง้องแงงกัน พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม แล้วจะเข้าใจกันมากกว่าเดิม เพราะว่าเมื่อห่างหายกันไปมันก็อยู่ไม่ได้อะเพราะมันต้องรอเจอคู่นะคะ ตรงนี้ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ